สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะพี่ออนจะมารีวิวอุปกรณ์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ นี่เลยพู่กันนะคะ แล้วก็แก้วน้ำจากงานเอ่อ Van Gogh Live in Bangkok นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดสีน้ำนะคะ Gems Color เป็นแบบว่าสีมี glitter นะคะ เป็นแบบสวยๆ งามๆเลยนะ วันนี้อยากจะลองใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีคนซื้อมาฝากจากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะคะ อันนี้นะคะก็จะมาลองเปิดกันครั้งแรกในคลิปนี้ นี่ก็ เปิดไม่ค่อยจะได้นะคะ ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว แล้วก็จานสีด้านหลังนะคะซื้อมาจากร้านคาเฟ่นะคะ จากคาเฟ่คามแครมนะคะ ที่สุขุมวิทยี่สิบเจ็ดนะคะ ใครที่เคยเห็น ไอ จี Reel ใน On Art Book นะคะ หรือว่าเคยเห็นเอ่อเป็น YouTube Short นะคะ ในช่อง at on art book เนี่ยแหละ ก็เคยลงเป็นวิดีโอสั้นนะคะ เป็น short video ไว้เกี่ยวกับคาเฟ่นะคะคามแครมที่ตึก Tints of Blue นะคะ สุขุมวิทยี่สิบเจ็ด อันนั้นก็ที่ที่ซื้อจานสีมาเนาะ สวยมากเลยนะคะ อยากจะลองใช้ทุกอย่างเลย สมุดสีน้ำนะคะ ก็ของ Winsor and Newton นะคะ แน่นอนว่ายี่ห้อนี้โหมาถึงปุ๊บ ก็รู้เลยว่าดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะลองใช้นะคะ ขนาดสมุดเนี่ย เอ ห้า เนาะ แล้วก็ สามร้อย กรัม เนื้อกระดาษก็ที่งอให้ดูเมื่อกี้นะคะ เนื้อดีเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาลองใช้สีกับสมุดใหม่ทุกอย่างเลยนะ อันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยสีทองนะคะ รู้สึกว่าสีจะแน่นมาก แล้วก็มีความแบบวิ้งวิ้งนะคะ สีแดงก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเอ่อวิ้งแล้วก็เนื้อแน่นทั้งคู่เลยนะคะ สีทองก็จะเป็น Yellow Gold นะคะ สีแดงก็จะเป็น Gem Red เนาะ แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะวาดเป็นรูปดอกไม้นะคะ ในหน้าถัดไป อันนี้ลองเอ่อสวอตสีดูก่อนนะคะ ลองแบบว่าวาดวาดเขียนเขียนธรรมดาก่อนนะคะ สีต่อไปนะคะก็คือ Gem Green นะ อันนี้ลองเอ่อใช้ทุกสีเนี่ยคือใช้น้ำมาลูบลูบลูบนะคะ คือพยายามให้ความกดสีตอนลูบสีเนี่ยมันเท่าๆกันนะคะเอ่อสีหลังๆนะที่ลองใช้เนี่ยรู้สึกว่าก็จะไม่ได้แน่นมากเท่ากับสีทองกับสีแดงนะคะ จะมีความแบบเอ่อบางเบาอยู่นิดนึงนะ แต่ทุกสีนะคะมีความเอ่อ glitter นะ แล้วก็สีสวยนะคะ อ่า อันนี้ก็ลอง Gem Violet นะคะ ตอนที่นำพู่กันละลายน้ำนะคะ ก็สังเกตเห็นว่าน้ำเวลาหมุนวนนี่มันสวยมากนะคะ <laughs> ก็เลยตั้งกล้องไว้นานนิดนึงดูสิ สวยมากๆเลย สีเนี่ยพอแห้งแล้วนะคะ มันก็จะ drop ลงนิดนึงนะ อย่างสีแดงชั้นล่างสุดนะตรง Gem Red นะคะ พอแห้งแล้วมันก็จะทึมๆลงนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาด ดอกไม้นะคะ แบบบางเบากันเลย ซึ่งดอกไม้แบบบางเบาเนี่ยจริงๆวาดไม่ยากนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นวาดรูปด้วยสีน้ำ แล้วก็ไม่อยากจะอะไรเยอะแยะนะคะ อยากจะวาดได้เลยในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็ได้ภาพน่ารักเนี่ย เอ่อ จริงๆครูออนมีคลาส Loose Floral นะคะ เป็นการวาดดอกไม้แบบบางเบาเนี่ย เอ่อ เป็นคลาสออนไลน์ถึง สามสี่ คลาสเลยแบบเยอะมากนะคะ เรียนเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ ส่งการบ้านให้ครูออนช่วยดูเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสมัครได้เลย สามารถส่งไลน์มาได้ที่ ไลน์ at on จุด art จุด book นะคะ หรือว่า inbox Facebook Fanpage นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออนอาร์ตบุ๊ก นะคะ ก็ส่ง inbox มาได้เลยว่าเอออยากจะลงคลาส Loose Floral นะคะ ที่เป็นแบบเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เป็นคลาสออนไลน์ค่ะ แต่ถ้าใครที่สะดวกมาเรียนกันแบบตัวต่อตัว หรือว่าอยากจะเรียนแบบ private เน้นแบบว่าโอ้โหติวเข้มข้นส่วนตัวกันไปเลยนะคะ แล้วก็สะดวกมาที่สตูดิโอของครูออนที่แจ้งวัฒนะ สิบห้า ก็ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ at on จุด art จุด book เช่นเดียวกัน หรือว่ามีนักเรียนบางคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกเดินทางมา แต่ว่าอยากเรียนแบบ private หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ครูออนก็มีเป็นคลาส private แบบเรียนผ่าน Zoom นะคะ ก็คือเจอหน้ากันเห็นมือกันเหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ได้พบกันตัวเป็นๆเท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่วาดในคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่ากระดาษเนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะคะ อุ้มน้ำได้ดี แล้วก็มีมีความเอ่อเบรกสีให้ด้วย หมายถึงว่าไม่ลื่นเกินไป ไม่ฝืดเกินไป แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ เนื่องด้วยขนาดเป็นขนาด เอ ห้า เนาะ ซึ่งใครที่กำลังหาสมุดวาดรูปสีน้ำนะคะ ใหม่เนี่ยก็ Winsor Newton นะคะ พกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานได้ดี อุ้มน้ำได้ดี แล้วก็ไม่เลอะเทอะนะคะ เวลาระหว่างวาดก็รู้สึกสบายมือ แต่ก็ไม่ลื่นจนเกินไปนะคะไม่หากใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปรีวิวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ